ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมาก็ เราก็ทำ ตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นก็คือได้รู้จักน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ทำเรื่องเดียวกัน หรือว่า สร้างสรรค์ในด้านอื่นๆ ก็เริ่มมารวมตัวกัน แล้วก็มองเห็น อ๋อเขา มีคนทำเรื่องนี้ด้วยนะอะไรเงี้ยก็ดีแล้วก็ดีใจที่ได้ ร่วมมือกันครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า มองเห็นคนที่ ทำอยู่ในซอกในหลืบที่เรามองไม่เห็นอะไรเงี้ย ก็มีการ พูดจากันมากขึ้น แล้วก็ได้มองเห็น สิ่งที่เขาทำอ๋อมันมีแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ได้ประสบการณ์มากขึ้น การสร้างการรับรู้ในพื้นที่มากกว่าว่าในพื้นที่เนี้ยมี อะไรบ้าง ที่จะให้เด็กๆเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ ก็เริ่มชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ เด็กๆในพื้นที่ก็ มีส่วนร่วมในการ เข้ามาใช้พื้นที่นะครับ ทักษะที่เพิ่มขึ้นเป็นเรื่องของการ ทำงานให้เป็นระบบมากขึ้นนะครับ มีรูปแบบการทำงานเป็นโครงการ แล้วก็มีตัวชี้วัดชัดเจน แล้วก็มีผลตอบรับ ซึ่งเราจะต้อง ส่งเป็นการบ้านอันนั้นดีครับ ก็เลยทำให้ ในแต่ละกิจกรรมมันมีเป้าหมาย แล้วก็ในแต่ละกิจกรรมในแต่ละช่วงเวลามันก็ มีตอนเริ่มต้นและมีตอนจบ และมีการประเมินผล อันนี้เป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วก็ข้อเสนอแนะในปีต่อไป ก็ เอาพูดตรงๆก็คือเรื่องงบประมาณ อาจจะต้องมีการ แบ่งสัดส่วนที่เพิ่มเติมมากขึ้น หรือว่าหางบประมาณในส่วนอื่นมาเติมได้ มากขึ้นเรื่อยๆครับ เรื่องของการ PR ประชาสัมพันธ์ เรื่องของการ จัดการ ส่วนกลางที่เป็น ส่วนการบริหารจัดการของโครงการพื้นที่ของส่วนกลางที่ทำนะครับ ก็ เสนอแนะว่าให้มี เขาเรียกว่าให้มีทีมงาน ที่เป็นส่วนกลางที่พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือพื้นที่ ต่างๆที่ทำกิจกรรมนะครับ บางทีก็ในบางพื้นที่อาจจะขาดบางเรื่องนะครับ ก็ไปช่วยเสริมหรือว่าช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้ในส่วนหนึ่ง อย่างเช่นคนที่จัดกิจกรรมด้วยตนเอง แต่ว่ายังขาดบุคลากรที่จะมาช่วยจับนู่นนี่นั่นบางทีเราทำกิจกรรมแล้วเราประกาศ PR ออกไปเราคิดว่าจะมีคนมา 4-5 คนก็พอแล้วอะไรเงี้ย แต่พอเอาเข้าจริงๆมาเป็น 20-30 คนมาเป็นร้อยเนี่ยเราไม่สามารถจัดการได้ อาจจะต้อง ช่วยกันประเมินแล้วก็เข้าไป ช่วยเหลือในส่วนนี้นะครับ ก็ฝากไว้ ทุกท่านนะครับ